นะครับ วันนี้สมาคมสุรินทร์นิวนะครับ มาที่ บ้านป่าเวยนะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเพื่อจะมอบของให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มีอะไร ทางสมาคมเราได้นำอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไปกันเลยชื่อบ้านอะไรนะครับ
บ้านป่าเวย
บ้านป่าเวยขึ้นตำบลอะไรครับ
เกาะแก้วครับ
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์มีทั้งหมด 45 หลัง
45 หลัง
ไปส่งถึงมือชาวบ้านนะคะ
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ถุงปันสุขนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ถุงปันสุขนี้มาจากสายบุญสุรินทร์ทีวี แล้วก็สมาคมสุรินทร์นิวนะครับแผนกบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่ลำเลียงถุงปันสุขลงมาจากรถนะครับ นี่คือท่านบก.โจ้นะครับธนินทัศน์ภูแก้วนะครับบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์สุรินทร์นิวนะครับ
แล้วน้ำไม่ท่วมเหรอคะ วัว
ไม่มีอะไรกินไม่ต้องเอาไป
ไม่มีอะไรกิน
ไม่ใช่เห็ดมันจะขึ้นแล้วบ่
อ๋อ
อาหารวัว
มันมีเกาะ
มันอ้อมหมดมันไม่มีอะไรเกี่ยว
วัวก็หาอะไรกินไม่ได้
หาอะไรอยู่ในคอกอย่างเดียวค่ะ ท่วมหัวค่ะ
ปกติเนี่ยลาดยางไปทางนี้ค่ะ แต่ว่าจะไปทางลัดทางนี้เพราะทางโน้น
อยู่นี่แหละจุดไอ้ปลาเวยเนี่ย
ลึกปกติท่วม
วัวเรือจม เรือลงมาแล้วครับนี่คือบ้าน ป่าเวยนะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านไหนนี่หนูอยู่บ้านไหนลูก
ตะเคียน
ฮะ
มาตะเคียน
อ๋อ
มวลน้ำนะครับที่เรารับมาจากสองจุดนะครับจุดหนึ่งมาจาก ของสุรินทร์นะครับ มาสุรินทร์มาอ่างลำพอกจะไหลมาตรงรวมตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ มาจากสังขะนะครับจากพนมดงรักไหลมาลงอ่างเกาะแก้วนะครับ มาประจบกันอยู่ที่ป่าเวยนะครับ สถานการณ์ทุกวันนี้นะครับณวันนี้นะครับน้ำจะขึ้นสูงนะครับ อันนี้ขึ้นประมาณ 20 เซนนะครับ สูงจากเมื่อวานนะครับแล้วก็เราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ว่าพี่น้องของเราจะอยู่อย่างไรนะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับแล้วก็จับเวรยามนะครับอยู่ตรงนี้
ตอนนี้มีชาวบ้านกี่ครัวเรือนฮะที่ได้รับผลกระทบที่บ้านป่าเวยฮะ
45 ครัวเรือนนะครับ
มีผู้ป่วยติดเตียงด้วยไหม
มีอยู่ 3 คน 4 คนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนอีก หนักนะครับเอาไปโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับ
ไปเสร็จข้อมูลมี 11 ราย จากสมาคมคนพิการ
ครับ
มีคนพิการด้วย
คนพิการ 11 ราย
ผู้พิการ 11 รายซึ่งวันนี้
ในอนาคตข้างหน้าคิดว่ามันจะก้าวผ่านได้ยังไงบ้างฮะนายกครับ
ก็ตัวนี้นะครับถ้าพายุนะครับไม่มาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณอาทิตย์เศษๆนะครับ ก็น่าน้ำก็น่าจะลดลงนะครับในตรงนี้ครับ
อ่ะฝากให้นายกขอบคุณทางสมาคมสุรินทร์นิวขอบคุณทางสายบุญสุรินทร์ทีวีแล้วก็มูลนิธิตาดานครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสุรินทร์นิวนะครับน้องโจ้นะครับ
ครับ
นะครับนักข่าวของสุรินทร์นะครับแล้วก็นะครับก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องบ้านป่าเวยนะครับณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
นายกรบกวนแนะนำตัวชื่อนามสกุลครับ
นะครับผมนายประจวบนนท์ใหญ่
ประจวบโนนใหญ่
นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วครับผม
ช่วยเหลือผู้พิการจังหวัดสุรินทร์
ครับ
นำถุงยังชีพอีกจำนวนหนึ่งมามอบให้ของอำเภอสำโรงทาบ3 ตำบล7 หมู่บ้าน
เห
ลืออีก2 ตำบล
ฮัลโหลครับ
จะมอบให้ประมาณ70 ชุด ซึ่งในวันที่ 30 คือวันพรุ่งนี้ วันนี้ไม่ได้เอามานะเอามาจะมอบให้แต่มอบที่อำเภอเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไปหลายที่หลายแห่ง
พรุ่งนี้จะมามอบเพิ่มเติม
ครับเดี๋ยวผมจากป่าเวยเดี๋ยวผมให้
ท่านพระอาจารย์ครับพระอาจารย์เสริฐครับมา
วันนี้ก็ถือว่ามาเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านก็น่าเห็นใจ อย่างมากๆเลยทีนี้เราก็ได้เตรียมข้าวของกระทรวงยังชีพมาก็ไม่มากเท่าที่ควรแต่เพื่อเป็นการมาสมทบกับสุรินทร์นิว ในวันนี้ก็ถือว่า น่าเสียใจกับผู้ที่เข้าออกมาไม่ได้และผู้ที่จะผ่านไปก็ลำบากก็น่าเห็นใจแต่ผู้ที่จะอยากจะไปเห็นสารทุกข์ของพวกประชาชนและญาติผู้ที่ป่วยติดเตียงก็อยากจะไปช่วยเหลือผู้สถานการณ์การในคราวขั้นต้นในวันนี้
ไปอยู่เดี๋ยวอีกคนหนึ่ง
ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับ ทาง สมาคมสุรินทร์นิวแล้วก็ร่วมกับสายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานเนาะที่มาช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือชาวบ้าน ที่หมู่บ้านป่าเวยนะครับตอนนี้ก็จะได้ลงไปแจกของกันแล้วนะครับให้ใส่ชูชีพทุกคนก่อนนะครับเรือถึงจะออกนะครับ นี่นะครับก็ลำเลียงหญ้าไปให้วัวแล้วนะครับที่หมู่บ้านนะครับเพราะว่าแถวๆนั้นน่ะ วัวไม่มีหญ้าที่จะกินนะครับ
เดี๋ยว
เป็นแหล่งรับน้ำอำเภอเราเนี่ยมันหนักคือมันรับน้ำมาจากส่วนของ เกาะแก้วส่วนของลำพอก แล้วก็ส่วนของห้วยจริงแล้วที่ดันมาจากศรีสะเกษก็คือดันมาจากห้วยลำสำคัญมันก็เลยเป็นเตี้ยคือต่ำเนาะสำโรงเตี้ยคือเมืองต่ำเนาะ
สำโรงเตี้ยคือเมืองต่ำ
ครับ ภาษาเขมรเรียกว่าต่ำ
ของจังหวัดสุรินทร์นี่ถือว่าหนักสุดของสุรินทร์ไหม
ณขณะนี้ใช่ครับ ณขณะนี้ใช่เพราะว่าพื้นที่ของที่อื่นอย่างเช่นชุมพลเช่นรัตนะก็เป็นเมืองอยู่น้ำมูลอยู่แล้วตรงนั้นเนาะแต่อันนั้นน่ะเขาจับเกิดขึ้นทีหลัง ในเรื่องของการช่วยเหลือก็จะมีทุกภาคส่วนมาแหละครับ
ครับ
นี่คือป่าเวยมันนานนานที่สุดก็คือตรงนี้ เรื่องแต่ตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยครับที่เนี่ยท่านครับเพื่อนเลยทีนี้ก็ แต่ที่เป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับ
เริ่มมาได้กี่วันแล้ว
อันนี้พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ แต่อันนี้มาวันนี้
เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยว
16 17 วันเลยครับ
ลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง
คือถ้ามันอยู่แค่10 วันเนี่ยข้าวมันไม่
ตอนนี้เรามีเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
คือในตอนนี้ของเราเองเนี่ยของป่าเวิร์นเป็นเมืองต่ำอยู่แล้วเป็นเมืองต่ำทุกปีอยู่แล้วครับแต่ปีนี้น้ำมันดันมาจากห้วยทับทันด้วยครับมันไม่มีที่ไป
แต่ว่ามันหนักขึ้นมันหนักมาได้กี่วัน
โอ้หนักขึ้นนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์หนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ได้ท่านนายกของเราท่าน นายกประจวบ
โอเคได้
นี่นะครับคือรถสมาคม สุรินทร์นิวนะครับก็วันนี้ก็มาหลายคันนะครับมาทั้งหมด5คันนะครับสำหรับรถตู้สมาคมสุรินทร์นิวนะครับถ้า ท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินที่จะไปส่งญาติพี่น้องณสถานที่ใดถ้าไม่มีทุนทรัพย์นะครับก็โทรมาได้นะครับที่เพจสมาคมสุรินทร์นิวเรานะครับไปหาเบอร์โทรตรงนั้นนะครับทางเพจสมาคมสุรินทร์นิวนะครับ จากนี้ไปประมาณ3 กิโลนะครับ
เนี่ยที่อยู่ในบ้าน
อ๋อมัน ก็ที่สูงอยู่เนาะ
เมื่อวานนั่นนี่ไม่ใช่วันนี้นี่เต็นท์เขากลาง
ในหมู่บ้าน
ครับ
อ๋อ ที่ก็อ๋อครับ โอเค แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ